หน้าใหม่
ได้รางวัลอะไรอะไม่ได้ยิน
สวัสดีครับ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 
รางวัล Best เอ้ย
โอเค
Most ครับ Most Popular
อ่ะห้าสี่สามสองขอแสดงความยินดีกับพี่ซีด้วยค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ให้พูดรางวัลดังๆชัดๆสิได้รางวัลอะไร
<laughs> ได้รางวัลMost Popular Rookie of the Year นะครับผมก็เป็นศิลปินหน้าใหม่
อุ้ย
ยอดนิยมจริงๆ เราหน้าใหม่ใช่ไหม
ศิลปินหน้าใหม่
บางทีก็รู้สึกดี แต่ก็รู้สึกดีฮะที่ได้รางวัล เพราะว่าแฟนแฟนคลับแบบทุ่มโหวตมาก เพราะเราก็ติดตามอยู่ว่าเออเวลาโหวตใน X เนี่ย รหัสแดงแล้วมาโหวตกันหรืออะไรเงี้ยยิ่งใหญ่อลังการมากฮะเราก็แอบดูจนถึงแบบวินาทีสุดท้ายที่โหวตอะไรเงี้ยครับผมก็ฝากเพลง Super Secret นะฮะทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับ
ตอนขึ้นไปรับรางวัลเป็นยังไงตื่นเต้นไหมคะแบบว่าพอประกาศชื่อเรา
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เราเป็นศิลปินหน้าใหม่หรือเปล่านะ เราก็ทำเพลงมา แต่ก็ในใจก็รู้สึกดีที่เราหน้าใหม่ เพราะว่าเรารู้สึกว่า มันก็เป็น first single ของเราเนาะมันเป็นผลงานชิ้นแรกของเราก็อยากทำให้ออกมาดี แล้วทุกคนแบบชื่นชอบแล้วทุกคนโหวตแล้วทุกคนฟังเนี่ยมันก็ดีใจแล้วครับเพราะว่าเราพยายามสื่อสารในตัวเพลงหรือว่าดนตรี หรือว่าเนื้อร้องเพลงอะไรที่เราอยากเสนอ แล้วทุกคนชอบเนี่ยก็ดีใจที่ทุกคนโหวตให้รับรางวัลนี้แล้วก็อยากให้ทุกคน ฟังเพลงต่อๆไปด้วยนะครับผม
หายเหนื่อยเลยไหมคะพี่ซี
หายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยหายเหนื่อยครับหายเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวไปเหนื่อยเพลงต่อไปอีกนะครับผมใช่ครับ
แสดงว่าเพลงต่อไปใกล้แล้วใช่ไหม
เพลงต่อไปใกล้แล้วใกล้กว่าที่ทุกคนคิดอาจจะมาพุบพับมาเลย
นี่เหรอ
สรุปว่าพรุ่งนี้ ไม่ไม่ ถ้ามาไวนั้นหนูฮะอะไรที่มาไวหนู
อ่า
อันนี้คือทางหนูให้แสดงความยินดีหรือยังคะอันนี้ถือว่ารู้
อ๋อเมื่อกี้ทำงานด้วยกันมาฮะช่วงนี้หนูแบบว่าทำงานหนักมี ซีรีส์ด้วยแล้วก็มีหนังด้วยอะไรเงี้ยทำเพลงด้วยหลายอย่าง ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยฮะ
แล้วเขาแสดงความยินดีกับเรายังคะ
ยังยังครับผมยัง
อ๋อไม่มี
แต่ก็รู้ว่ามาแต่รู้ว่ามา
ต้องมีรางวัลไหมคะ
รางวัล
ต้องมีรางวัลหมายถึงว่าหนูต้องมีรางวัลให้เฮียไหม
สมมุติถ้าผมได้รางวัลนี้นะหนูได้มัน18รางวัลแล้วฮะ
อ้าวนี่เป็นรางวัลของเราในฐานะ
แต่เป็นรางวัลแรกของเฮียเลยนะคะ
เอาเป็นรางวัลแรกครับผมต้องมีรางวัลไหมจริงๆ เอาที่แบบว่าสะดวกใจสบายใจจริงๆรางวัลเราอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วอะเราไม่ค่อยแบบว่าเออซีเรียสอะไรว่าเป็นรางวัลหรืออะไรอย่างเงี้ยแสดงความยินดีมันก็น่ารักแล้วครับผม
ให้มันสดให้มันสดแค่เรานี่แหละ
อ่ะตอน
อะไรนะครับ
อ่ะตอนนี้พี่ซียังทำงาน ซีรีส์เพลงอยู่อะไรยังไง
ตอนนี้ มีเพลงครับผมซิงเกิลที่สองก็มีคุยว่าจะถ่ายวันไหนหรือว่า สไตล์แบบไหนครับผมแล้วก็มีถ่ายทำข้ามฟ้าเคียงเธอฮะก็จะใกล้จบเพราะว่าเดี๋ยวเดือนเมษาก็จะ on air แล้วครับผม ใช่แล้วนอกนั้นก็ทำแบรนด์ทำต่างๆครับผม
อย่างเพลงที่กำลังจะปล่อยแบบกำลังเตรียมมันจะแบบเป็นไปในแนวไหนหรือ
เนี่ยแล้วทุกคนก็ถามผมก็อยาก
ยังไง
spoil แล้วผมก็อยากจะร้องมาก
แบบ spoil นิดนึงได้ไหมพี่ซี spoil นิดนึงได้ไหม
ไม่อยาก spoil ถ้า spoil มันก็ไม่สนุก ถ้า spoil มันก็ไม่สนุก พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์ครับพี่นนท์ จำนนท์จำนนท์นะฝากเพลงพี่นนท์นะฮะเพราะทุกเพลงจริง แล้วผมก็ร้องไม่ได้สักเพลงเพราะยาก
จะเซ็กซี่แค่ไหนคะซิงเกิลที่สอง
ซิงเกิลที่สอง ผมคิดว่าอันนี้ spoil ได้เซ็กซี่น้อยลงอยู่แล้ว แต่มันจะ touch มากกว่าอ่ะ
อ่า
ใช่
แสดงว่าเป็นเพลงแบบช้าเพลงเต้นเพลงอะไร
เพลงช้าเร็วเต้นก็ touch ได้หมด
อ่าแบบไหนทัชสุด
ใช่ แต่จริงผมจะปล่อยเพลงที่3เพลงที่4แล้วตอน <laughs> เหมือนมานั่ง list เพลง
อ่า
แล้วในมีเนี่ยผมว่าเอ๊ะทำไมเราแบบปล่อยรวดเดียวไม่ได้ก็มันก็ไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็ต้องค่อยๆปล่อยอะไร
เพลงที่สองนี่คิดว่าจะแบบติดตาตรึงใจมีค่าอะไรที่แบบ
ผมว่าน่าจะเป็นหลายเพลงที่ทุกคน อยากเอาไปลอง
ตอนนี้ก็คือ
ศิลปินเมืองไทยครับพี่นนท์
ตอนนี้ก็คือเร่งถ่ายทำซีรีส์
ใช่ครับผม
ที่จะต้องฉายไปที่จะได้ดูกันในเมษา เร่งเร่งเร่งน่าดูไหมคะช่วงตัดต่อหรืออะไรยังไง
ขอดูแล้วแต่พี่อ๊อฟบอกว่าเอาไว้ดูวันจริงดีกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากดูพร้อมทุกคนมากกว่าเหมือนกันเพราะว่าใจอยากดูมากและตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นผลงานที่ เราลงแรงลงใจไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าการลงทุนอย่างพี่อ๊อฟบอกโอ้โหจริงๆปกติซีรีส์เรื่องหนึ่งมากสุด30มันก็เยอะแล้วนะแต่อันนี้มันแบบคูณ2ไปอ่ะ คูณ2แล้วบวกเพิ่มไปอีกหลายอย่างมาก process มันเยอะมากเขาบอกว่าจะเอากำไรที่ไหนมา พี่ก็เลยบอกไม่รู้ <laughs> ก็ทำเต็มที่พี่ผมก็ทำหน้าที่ใครหน้าที่มันเต็มที่ลุยอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากโปรเจกต์ข้ามฟ้าเคียงเธอเป็นซีรีส์ที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบเรื่องภาพหรือว่า costume การแต่งตัวหรือว่านักแสดงที่นำมาก็เริ่มเปิดโผกันหมดแล้วว่ามีใครมาเล่นบ้างครับก็เป็นเกียรติที่ได้แสดงกับทุกคนมากๆครับผม
แล้วอย่างแบบเห็นบอกว่าแบบ
เพราะว่าจะ เพราะว่าซีรีส์นี้อาจจะแบบแข่งปีเลย
อยากมากนี่บอกตรงๆว่า ถ้าสมัยนิ่งเฮียอยากแล้วครั้งนี้อยากมากกว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราแบบว่าเป็นนักแสดงที่รู้สึกเติบโตขึ้นแล้วก็ได้ทำอะไรสิ่งใหม่แบบหลายอย่างมากแล้วก็การแสดงไม่ว่า character หนูหรือเฮียหรือว่านักแสดงคนอื่นส่วนตัวของผมอะรู้สึกว่าท้าทายมากในการแสดงแล้วก็ภาพหรือการถ่ายทำมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่ได้ทำมามากก็ อยากจะ present ลองดูว่าทุกคนจะชื่นชอบในสไตล์นี้ไหมก็อยากให้ลองสนุกและ enjoy ดูครับผมว่าเรื่องจะเป็นไงเพราะว่ามีตั้ง14 EP ใช่บอกดิบอกได้แล้ว14ได้ดิ
เขาบอกแล้วใช่ไหม
สี่พี
14 EP บอกได้แล้ว
อ่าแล้วเพลงล่ะคะเพลงในเรื่อง
ใช่ครับ ผมว่า8 9ถึง10เพลงตอนนี้ก็ รู้แล้วเรารู้ว่าใครร้องบ้างแล้ว หนูแน่นอนอยู่แล้วมีผมด้วยนิดนึงแล้วก็มีศิลปิน ที่รู้สึกว่าน้ำเสียงเขาเข้ากับตัวเรื่องอะไรเงี้ย
ผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่บอกครับผม
โอ้แต่มันเดี๋ยวเสียชื่อ
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น อาจจะมีทั้งหญิงทั้งชาย
เรายัง ก็อยู่ทั้งซีรีส์ทั้งเพลงเลย ทั้งซีรีส์ทั้งเพลงรับรองว่าเปิดมาฟังแน่นอน
ตอนนี้ผมตื่น นอกจากตื่นเต้นกับเพลงตื่นเต้นกับสกอร์เพลง เพราะผมรู้สึกว่าในการดูซีรีส์อะไรเงี้ยเราอยากทำเบื้องหลังมาสกอร์เพลงหรืออารมณ์มันปลุกเร้าอารมณ์เรามากแล้วก็ด้วยความแบบยิ่งใหญ่หรือว่าเครื่องใส่หรือความไปอัดสดหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์อะไรใดก็ตามอะไรเงี้ยเราอยากฟังสิ่งนั้นมากเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็น
อ่า
mood ที่แบบว่า ดึง feel ได้แบบ feel มาก
โอเคขอแสดงความยินดีอีกรอบนึงค่ะ
ขอบคุณขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ต้องขอบคุณทุกคนนะแฟนคลับทุกคนที่โหวตให้ผมได้รางวัลนี้ก็บอกเลยว่าจะเป็นกำลังใจของผมมากๆในการทำเพลงต่อไปเพราะว่าอย่างที่บอกเรารู้สึกว่า เราไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเก่งแต่ก็รู้สึกว่า มันท้าทายสนุกกับการร้องเพลงหรือว่าการทำ MV อย่างเงี้ยที่ทำเพลงออกมาแล้วทุกคนฟังแล้วก็ชื่นชอบก็ฝากทุกเพลงต่อไปนี้ด้วยครับผม ก็ติดตามได้ฮะซีพฤกษ์ครับผมฝากด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ซีเก่งมาก
ไม่เก่งทุกคนเก่งเลยนี่ทุกคนโหวตให้เป็นรางวัลทุกคนเลยฮะ